สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีกิจกรรมใหม่นะครับ โอ วี อาร์ ที่อัพมาใหม่นะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรดีนะครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเปิดแพ็คกันหน่อยดีกว่าครับกับ สาม ไอ ดี ครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
มาวันนี้เราจะเปิดแพ็คนะครับเขาเรียกว่าเป็นแพ็คเงินเดือนแล้วกันนะว่าในสาม ไอ ดี นี้เงินเดือนของแพ็คไหนของ ไอ ดี ไหนจะได้มากกว่ากันนะครับผมว่าแล้วไปชมกันเลยดีกว่ามา ในกิจกรรมกอเรียสนะครับผมก็คงจะต้องบอกเลยว่ามีเวลาเล่นนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันนะครับกอเรียสหรือว่าเขาเรียกว่ากอเรียสไทม์หรอ ยุครุ่งโรจน์นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็มีอยู่ที่สี่ทีมนะก็จะเป็นลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดบาเยิร์นนะครับแล้วก็อีกทีมนึงน่าเป็น มิลานปะหรือจูเวนตุสนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของกิจกรรมนี้ครับแต่ว่าวันนี้วันเงินเดือนออกนะครับเดี๋ยวเราไปรับ เพชรมาเปิดแพ็คหน่อยแล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี รองนะครับที่แบบ เขาเรียกว่าไม่ใช่ฟูลอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็น ไอ ดี รอง Fender Telecaster นะครับ ก็รับของรางวัลครับตรงนี้อย่าลืมไปรับด้วยนะนี่นะครับ ตรงนี้ก็ได้ของเยอะแยะเลยนะ ถือไปครับ โอ้ อันนี้คือ ชนะต่อเนื่องสิบสามเกมนะครับแรงประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ได้เพชรมาแล้วนะครับ รับของตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมนะครับ รางวัลการเลื่อนขั้นนะครับ ได้ที่ สิบหกมั้ง นี่เลยครับเปิดไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ ปั๊บร้อยหกนะฮะดูซิว่า ไอ ดี นี้จะมีอะไรดีๆหรือเปล่านะ ปึ๊บยังไม่มีฮะ ห้ามีไหม ยังไม่มีเฮ้ย ซี บี ดี ใครวะ ชื่ออันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ไม่มีอะไร ชึบ นักเตะ แปดแปด แปดก็ยังไม่เท่าไหร่นะ เก้า ก็ยังไม่มีอะไร สิบมา พยายามจะจำนะอ๋อห้ากับสิบนะ ห้ากับสิบนะครับร้อยแปดร้อยแปด สิบเอ็ดล่ะ สิบเอ็ดโลคุ้มของดาว สิบสองสิบสอง สองแต้มแบงค์ สิบสาม สามแต้มแรงเหมือนกันสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยเหมือนจะเหมือนจะเป็นนักเตะนะฮะ ห้าสิบ สิบห้าสิบหกโอเคสิบห้าอ่ะได้ลุ้นนักเตะแน่นอน สิบห้ากับสิบหกนะฮะ นี่ไง โซนะครับแล้วก็สิบหกก็จะเป็นนักเตะอืม จำได้จำได้ ห้าสิบสิบห้าสิบหกครับที่เราจะมาลุ้นนักเตะ ของกินนี้กันครับ โอ้ บาน อ่าโอเคอ่ะใน วี เอส เอ นะครับ ไอ ดี นี้ก็อันนี้คือ วี เอส เอ ก่อนนะฮะ มาดูที่ Manager กันหน่อยดิ Manager นะครับต่อเนื่องสิบห้าเกมเลยนะครับ ชึบ ไปฮะ รับของรางวัลห้านะ จะเป็นห้าเฮ้ยหนึ่งหนึ่งก็ได้แล้ววะ หนึ่งก็ได้แล้ววะ ปั๊บไม่ได้ครับ ห้าห้าห้าถ้าจะไม่ผิดห้าเฮ้ยสองว่ะต้องเป็นไปที่สองนะทุกคนไม่ใช่ห้านะ ร้อยหกนะครับ สี่ไม่เท่าไหร่ห้าห้าห้า สองห้านะ สองห้าสิบสิบห้าสิบหก นี่ไง เอ ยู นะครับผม แล้วก็ไปที่สิบนะครับ สิบสิบสิบ เก้าแล้วก็สิบนี่นี่สิบแบบนี้ครับ ขอนักเตะดีๆหน่อยนักเตะดีๆโอ้โหไม่วอล์กเลยฮะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวไม่แย่นะเอามิลอนร้อยแปดนะครับ สิบห้าสิบห้าทีนี้ไปสิบห้าต่อ สิบห้า มา ขอสักคนที่ดีๆมาหน่อยวอล์กมาไม่วอล์กอะ ร้อยเก้าโรโฮมาคอส โรโฮ สิบหกสิบหกอะ สิบห้ามาไม่ดีสิบหกก็ได้วะ แสดงว่านักเตะที่จะวอล์กเนี่ยต้องเป็นร้อยสิบขึ้นไปนะเมื่อกี้โลโฮนี่คือร้อยเก้านะ ไม่วอล์กครับทุกคนต้องเป็นร้อยสิบ โคดี้ครับอ่ะโอเคอ่ะ นี้ เป็น head to head นะ มาที่ Manager หน่อย Manager ได้แต้มนี้ อ่ะ ต่อเนื่องแปด <laughs> โอเค อุ้ยเกือบกดผิด มา ต้องเป็นแพ็คที่สองนะ อุ้ยอันนี้ก็ขยับแล้วนะนี่ แค่นี้ก็ขยับแล้ว นี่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  กดไปเลยได้ใคร เฟดริกเฟดริก ไปที่แพ็คที่ห้าครับ แพ็คที่ห้า แพ็คที่ห้าคือ โซเรสโซเรส ไปฮะ เอ๊ะแปลกว่ะเมื่อกี้กดไปแล้วคือพอพอเปิดแพ็คเนี่ย มันเหมือนจะไม่มีอะไรวอล์กขึ้นมานะทุกคน นั่นหมายความว่ามันโดน มันคือกดปุ๊บเนี่ยมันคำนวณให้หมดเลยหรือเปล่าว่าเฮ้ยแพ็คที่สอง สิบสิบห้าสิบหกเนี่ย มันจะเป็นนักเตะประมาณนักเตะใหม่อะไรเงี้ยหรือเปล่า คือในพอแพ็คที่สิบเนี่ยไงไหม ไม่ค่อยวอล์กเลยนะ สิบห้าเนี่ย อ่ะไปที่สิบห้าต่อนะ คือสงสัยไหมมันจะมีแต้มแต้มอ่าโลโก้อะโลโก้ที่มันจะได้ โอ วี อาร์ นะครับทุกคน มันจะขึ้นมาก่อนเลยตั้งแต่เปิดแพ็คที่หนึ่งเลย และไอเนี่ยอย่างอย่างจริงๆถ้าเปิดอย่างอย่างเงี้ยกดปุ๊บเนี่ยมันจะต้องต้องขึ้นขีดใช่ไหม แต่นี่ไม่ขึ้นขีดนะครับมันโดนคำนวณมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยโลโก้ อันนี้ก็อาร์มสตรอง อาร์มหมดแล้วนะครับอันนี้คือต้องการที่จะ เอาเพชรไปเปิดแพ็คอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเข้าลีกแป๊บหนึ่งนะเข้าลีก ไปลุ้นนักเตะลุ้นนักเตะนิดนึง รับของก่อนรับของก่อน นี่นี่ครับของรางวัลนี่ช่องนี้ ช่องที่หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบห้าครับรับไปเลยครับพี่น้อง ร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับได้แค่สิบเองนะ ไม่ห้าก็สิบแล้ววะ มีวอล์กมีวอล์กร้อยสิบร้อยสิบ อังกฤษอังกฤษ แอล บี Rising Cup ใครวะ อุ้ยชีเวลนะครับชีเวล ชีเวลร้อยสิบนะครับอ๋อโอเค อ่ะทีนี้เราก็เอาแต้มหนึ่งหมื่นสี่พันเพชรทำไมได้น้อยจัง เดี๋ยวนะ มันอาจจะต้องต้องรับเพชรตรงนี้อีกหรือเปล่า รับไปแล้วยังรับไปแล้ว รับไปแล้วนี่หว่าได้แค่นี้เหรอ อ๋อจากพันเจ็ด พันเจ็ดขึ้นมานะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ อ่ะนักเตะ ขึ้นไหมฮะ เหมือนจะไม่ขึ้นเลยนะ เอาหน่อยนักเตะ โอ้สามว่ะ สามมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ โอเคอ่ะ แล้วก็ไปตรงนี้ฮะ ไปตรงนี้ เดี๋ยวจะขอดูแต้มนิดนึงนะเรามีเท่าไหร่สองหมื่นสี่นะครับด้วยความที่เพิ่งเข้ามานะ สองหมื่นสี่ ก็คงจะเปิดตรงนี้แหละนะครับหาตังหาตัง มาร์ฟร้อยสิบ มีไหมร้อยหกเฮ้ยได้ยี่สิบล้าน สิบห้าล้าน ต้องร้อยสิบขึ้นไปอ่ะถึงจะได้ของดีราคาแรง โอ้สิบห้าล้าน เฮ้ย นี่ยี่สิบแปดล้าน เอ ยู ไม่ใช่ <laughs> เอ ยู ตรงนั้น อาริง อาริง ยี่สิบแปดล้าน อ่ะ ก็ประมาณกลมๆนะ ประมาณแปดสิบล้านนะครับ หมื่นห้าพัน แต้มเมื่อกี้นี้ ประมาณแปดสิบล้านฮะ ทีนี้เราก็จะมาเปิดตัวที่มันขายได้ตรงนี้ กับแพ็คนี้หนึ่งอันนะครับผม ร้อยเจ็ดขึ้นไป อุ้ย คิมินแจ สี่สิบเก้าล้าน ขายก่อนเลย มา สนนราคานะครับ ในของเขาเรียกว่าอะไรนะ ของ ไอ ดี รอง ของ ไอ ดี รอง เอาไปขายไปขาย มีใครบ้างนะเมื่อกี้นี้นะ มีคิมินแจแน่ๆนะครับ หนึ่งคน โอ้โห คิวเยอะไหมนี่ โอ้ย ทำไมคิวเยอะอย่างวะ สี่สิบล้าน แล้วก็ไอ้พวกนี้ สิบห้าล้าน ไม่คิดนะ นี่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  โอ้คิวยาวเหลือเกิน <laughs> โอ้ นี่ก็ไม่แย่นะ ยี่สิบล้านอยู่นะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ สิบห้า พวกนี้ได้มา แล้วก็ได้พวกนี้มานะครับ พอขายได้อยู่ ประมาณสักร้อยกว่าล้านนะครับ ก็ไม่แย่ไม่แย่ครับ อันนี้คือ ไอ ดี ไอ ดี รองนะครับ Fender Telecaster นะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ เป็น อ่า Full เป็น Full Liverpool แล้วกันนะ ไอ ดี นี้นะครับ มา ไอ ดี Full Liverpool นะครับ ก็เหมาะกับกิจกรรมนี้สุดๆเลยนะครับ เอ้ย เมื่อกี้ลืม ลืมกดตรงนี้ฮะ เพราะว่าสายฟรีเนี่ย กดได้นะ กดได้หนึ่งครั้งนะครับ นี่ ฟรีเลย คือถ้าฟรีแล้วได้ตอเลสนี่คือแบบสุดจัดจริงๆนะทุกคน เป้งเน่งตอเลสมากสลัดเนาะสู โอ้ สิบห้าล้าน แต่ถ้าอยากลุ้นอีกนะครับ ก็เติมได้เลยนะ มันจะเป็น step up นะครับ สูงสุดนะครับ คือถ้าเราเปิดในที่ สิบสอง ช่องนี้นะครับ คือเป็นตอเลสเป็นช่องสุดท้าย ถ้าใครอยากจะได้ตอเลสครับ แล้วเราเปิดพวกนี้ไป สิบเอ็ด ช่องละ ตอเลสช่องสุดท้ายเนี่ยคือ สองหมื่น เกือบเกือบ สองหมื่นสี่พัน นะครับ แต่ในระหว่างทางก็อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นตอเลสเหมือนกันนะครับ อย่างบางคนก็อาจจะไม่ได้เปิดถึงแบบ step สุดท้ายนะครับ อาจจะ step แปด เก้า อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าประหยัดตังค์ไปได้เยอะเหมือนกันครับ ถ้าใครอยากได้ตอเรสนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ ก็ไปเติม อ่า เอฟ ซี Point ไว้รอ อ่า สุ่มตอเรสก็ได้นะครับ อยู่ที่ร้าน DubbleP ครับ สองพัน สองพันหก สองพันเจ็ด ประมาณนี้ครับผม จาก สองหมื่น เอฟ ซี Point นะ สองหมื่น เอฟ ซี Point อยู่ที่ประมาณสัก สองพันหก สองพันเจ็ด ประมาณนี้ครับผม ถ้าอยากจะลุ้นต่อก็เติมนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยสายฟรีพอได้ลุ้นก็พอแล้วนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ ใครได้ตอเรสก็ อ่า มาขาย ไอ ดี ให้พี่ได้นะ ไอ ดี ไก่นะนะครับ ใครที่เปิด ไอ ดี ไก่มาแล้วแบบเพื่อที่มาสุ่มตอเรสนะครับ แล้วได้มาเนี่ย รับซื้อ สามร้อย นะครับผม <laughs> เปิดโคตรยากเลยครับ ซื้อโคตรถูกนะครับ ไปรับของรางวัลก่อนนะครับ นี่รับเพชรก่อน โอเค ได้อย่าง สองหมื่นสี่นะครับ นักเตะคงไม่ต้องลุ้นหรอกนะครับ เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ดูให้ละ พาดูแล้วเมื่อกี้ ได้ไม่ค่อย นักเตะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฮึบ ขอเป็น ขอ อาร์ บี Ranger ว่ะ ไม่เป็น ลิเวอร์พูล เชื่อว่าเนี่ยร้อยสิบนะครับ อืม เชื่อว่าเนี่ยร้อยสิบ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดตรงนี้ต่อนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ ขอดูหน่อยดิ แต้มมีเยอะไหม เฮ้ย มีสี่หมื่น ไอดีนี้มีสี่หมื่นครับ มาหน่อย มาหน่อย ป้าไปครับ อุ้ย สปินาโซล่า สี่สิบกว่าล้าน ต้องรีบขาย ต้องรีบขาย ช่วงที่มันกำลังราคาดี ว้าว โอ้ย ไอดี กิจนี้มันกิจ Anniversary นี่ว่า โอ้โห มาเควสร้อยหกเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบเจ็ดล้าน ทำทรงบล็อกนะ เมื่อกี้ ป้าบ สิบห้าล้านเนี่ย ของจริงอยู่นี่ <laughs> สิบห้าล้าน ไปฮะ ไม่วอล์กเลย ยี่สิบแปดล้าน เฮ้ย ราคาถือว่าโอเคเลย ชืบ ไม่ ราคาไม่ค่อยได้นะ เหลืออีก สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า อ่ะ มาตรงนี้ ตรงนี้ต่อเลยครับ ได้สาม ได้สามรอบเลยนะ ไปครับ เอาว่าวอล์กว่ะ โอ้ ซี เอ็ม ใครวะเนี่ย คิดไม่ออกเลย ใครอะ ฮอยลุน <laughs> อ่านเหมือนฮอยลุนจริงเนี่ย ไป คนแรกครับ คนที่สอง ป๊ บ อุ้ยวอล์กว่ะ อังกฤษ อาร์ เอ็ม ชาก้า เฮ้ย มาดูเก้มาดูเก้ว่ะ ร้อยแปดเท่าไหร่ เฮ้ยห้าสิบเอ็ดล้าน ได้เงินได้เงิน ได้เงินอยู่ ได้เงินอยู่ แพ็คนี้โอเคเลยนะ ราคาดี นี่ โอ้ย ขนาดไม่วอล์ก สี่สิบห้าสิบล้านนะครับทุกคนไป ถนนรวมกันกี่ล้านวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแพ็ค เปิดแพ็คก่อน เปิดแพ็คก่อน คือด้วยความที่แพ็คนี้มันมีนักเตะลิเวอร์พูลเยอะนะครับ ดังนั้นวันนี้เราทุ่มไปที่ อีกประมาณสักสี่อ่าห้าแพ็คแล้วไป อ่ะหกหกหก มา เฮ้ย มันต้องได้ใครสักคนเหรอวะ มันต้องได้ใครสักคนเหรอวะหกแพ็คนักเตะคนนี้ มันต้องเป็นลิเวอร์พูลใครสักคนหนึ่งเอามา full team หน่อยดิ ตอเลสไปเลย มีเหรอ เฮ้ย ไม่ walk <laughs> ไม่ walk โรโฮครับ ไหนลิเวอร์พูลอยู่ไหน โอ้โห full ลิเวอร์พูลอย่างดี แต่ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลเลยทุกคน โอ้ดันจูมา โอ้โคเดีย โอ้สาแบบนะ เข้าใจอยู่ใช่ไหม ไอ ดี นี้มัน ไอ ดี full ไง อ่าไปดูไปดูนักเตะลีกนักเตะลีก เฮ้ย เมื่อกี้ลืมอัพต่อ รับตรงนี้ก่อน รับตรงนี้ก่อน นี่ ร้อยเจ็ด เฮ้ย ไปยี่สิบอยู่นะ ต้องเป็นร้อยสิบป่ะ ร้อยแปด อืม อืม อ่ะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ไอ ดี รองนะ ไอ ดี สุดท้ายนะ ไอ ดี full ตัวทีครับ ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลัก อ่ะ ไอ ดี หลักอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าเดี๋ยว ขอไปเติม อ่า ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ด้วยความที่แบบลอง กดไปแล้วนะครับ สอง สองแพ็ค อันนี้ฟรี อันนี้ห้าสิบนะครับ ไม่มี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดู รอดู รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะ ในส่วนของตอเลสนะครับ อ่า คลิปนี้เขาเรียกว่าเงินเดือนก่อน เมื่อกี้เงินเดือนน่าจะประมาณสักสองร้อยได้อยู่นะ สองร้อยล้านได้นะครับ ไอ ดี Full Liverpool เมื่อกี้นะครับ ทีนี้มาดู ไอ ดี นี้กันบ้างดีกว่า อ่า เดี๋ยวรับเพชรหน่อยแล้วกันนะ เก้าพันเจ็ด สามหมื่นสี่ นะครับ แล้วก็ รับ รับพวกนี้หน่อย อ่า รับ รับเพชร รับเพชร เพชรนิดนึง วี เอส เอ รับทรัพย์ โอเค อ่ะ เราไปรับตรงนี้ต่อครับ ต่อเนื่องแปดนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายไปรับที่ manager นะฮะ รับอันนี้รับเพชรนะ อ่า ประมาณนี้ โอ้ ฮึบ อ่า เดี๋ยวเราไป เปิดแพ็คกันหน่อยแล้วกันครับ เพชร สองหมื่นสี่พัน ขนาดนี้ อันนี้เปิดไปแล้ว แสดงว่าเราต้องเปิดตรงนี้ อ่า ประมาณหกแพ็คแล้วกันนะ หกแพ็คแล้วกัน อ่ะ ฮึบ โอ้โห นี่เวลศูนย์นี่มันไม่ขยับเลยทุกคน เวลศูนย์นี่ไม่ขยับเลยว่ะ แสดงว่าได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย ร้อยแปดลงมาแน่ๆเลยว่ะ อ่า วอล์ก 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 วอล์กเฉยเลย อังกฤษ แอล บี โอ้ย ตัวเดิม ไลซิ่ง ชีเวล โอ้โห หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะ โซเลสนี่มาสามเลยนะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ พอเป็นน้ำจิ้มนะฮะ ทีนี้เราไปดูตรงนี้ดีกว่า ผู้ นี่นี่ตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้หน่อย อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน น้อยกว่า ไอ ดี ลองอีก <laughs> ยี่สิบล้านนะครับ สิบห้าล้านปะโถ อันนี้ดวงเกลือว่ะ สู้ฟูลิเวอร์พูลบ่ได้ เฮ้ย วอล์กว่ะ วอล์กว่ะ เอาว่ะ โครเอเชีย ซี บี วาดิโอ ออกไม่ใช่ละ อุ้ย ได้กี่บาท โอ้ สองร้อยกว่าล้านทุกคน ได้อยู่ โอ้ย บทจะมานะครับ สองร้อยกว่าล้าน ต้องรีบขาย ต้องรีบขาย โอ้โห ชาสิบ สิบห้าล้าน โอ้ รู้สึกไอดีหลักนี่คือจะสาม น่าจะแตะสามร้อยล้านนะ ที่เหลือคือสิบห้าล้านหมดเลย มีดีแค่สองตัวสองร้อยกว่าล้านเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้อย่าลืม ได้ทั้งสองแพ็คอยู่มั้ง อืม ได้สองอยู่ อยู่สองอยู่ มา อุ้ย สามร้อยกว่าล้านทุกคน เงินเดือนวันนี้ ไอดีหลักได้สามร้อยกว่าล้านครับ นี่ไง โอ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เกือบเกือบสามร้อยนะ ได้อยู่สามร้อยนะ เดี๋ยวเราไป ไปขายกันหน่อย อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะขายเดี๋ยวไปรับ ไปรับของนิดนึง รับ อ่า ภารกิจก่อน ภารกิจก่อน ช่ำๆเลยภารกิจเรา ป๊าบไปหกร้อยฮะ ไม่พอครับ นี่เราจะเอานี้ ร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เฮ้ย ได้เท่าไหร่ไม่รู้ ร้อยแปดครับผม อืม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ขอดูดิ โอ้ ยี่ห้า ขายไม่ออกเลย อ้าว สวยแล้ว <laughs> ตั้งขาย สวยแล้ว ไม่ใช่ราคาลงแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวไปขายตัวแพงๆก่อน สองร้อยกว่าล้านเมื่อกี้นี้นะครับ สองร้อยกว่าล้าน นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ กี่คนเนี่ย เฮ้ย ไม่เยอะมากหรอก ได้อยู่นะ สามร้อย ทุกคน นี่ ตัวนี้ก็ต่อเลย โอ้ ได้อยู่ สามร้อย นะครับ พอจะได้อยู่ อ่ะ ผลประกอบการนะครับ ใน ไอ ดี นี้นะครับ เอ้า <laughs> สามร้อยล้านนะครับ เงินเดือนนะครับ ที่เราไปเล่นเล่นเล่นมาเมื่อกี้นะครับ ได้ สามร้อยล้านนะ ยังไม่รวมเปิดต่างๆนานานะครับ ที่เป็น เอ่อ ของรางวัลสำหรับการรีแรงค์นะ อืม นะ แล้วก็ในส่วนของ อย่างอื่นนะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นการเปิดหาเงินเดือนนะครับ ไอ ดี ไอ ดี หลักได้ สามร้อย ไอ ดี รอง ฟูลลิเวอร์พูลเมื่อกี้น่าจะได้เกือบเกือบสองร้อยล้านเนาะ แล้วก็ ไอ ดี ไอ ดี แรกที่เพิ่งเปิดไปน่าจะประมาณร้อยกว่าล้านประมาณนี้ครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับ